เธอวงกลมไว้ ในปีพวกหนูข้อสอบที่จะออกรุนแรงมากก็คือเรื่อง1 ถึง 6เธอคิดว่าอะไรแน่ๆอะไรที่มันเป็น hot issue ของพวกเราลูก ยังไม่ใช่ ระบบนิเวศยังไม่ใช่ ใน generation ของหนูอะยาย ภูมิคุ้มกันไฮไลท์ไว้เลย เธอออก1,000,000%นะครับเขาจะถามเรื่องภูมิคุ้มกันเพราะว่ามันเป็นไงลูกมันอยู่ในยุคของพวกหนูนะฮะ โอเคนะเรื่องอะไรมาแน่ๆโควิดมาแน่นอน พวกอะไรครับ monkeypox รู้จักไหมลูก monkeypox monkeypox ฝีดาษอะไรลูก monkeypox ฝีดาษลิงเธอรู้จัก chickenpox ไหมลูก <laughs> chickenpox อะไรลูกฝีดาษไก่ใครสอนเธอ chickenpox คืออะไร ฉันคิดว่าพวกเธอรู้แต่พวกเธอไม่รู้ว่าพวกเธอรู้ chickenpox คือ ตอนเด็กๆ อย่าบูลลี่ เอาเป็นอะไรเนี่ย chickenpox คือโรคอะไร อีสุกอีใส สุกใสอะที่เขาเรียกอะอีสุกอีใส chickenpox อีสุกอีใส กับ monkeypox กับโควิดเป็นแก๊งเดียวกันเพราะเกิดจากอะไร ไวรัสแรงมาก เป๊ะมากนะเด็กโรงเรียนนี้น่ารัก เขียนไว้ลูกเกิดจากไวรัส สิ่งที่พูดเนี่ยมันจะต้อง apply แล้วกลายไปเป็นข้อสอบพวกเรา นะครับ ต่อไปเลื่อนเร็วๆไปดูด้านล่าง